ดีค่ะ เราจะมาสอนวิธีการทำสลามกันนะคะ จะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ และ แฟบผสมน้ำค่ะที่เราผสมไว้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เป็นถ้วยผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะเททิ้งสักครู่นะคะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ เราขอตัวสักแป๊บนึงนะคะ นะคะ แล้วก็จะมาคนใส่กาวลงไปกันเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ เราเปิดไม่ได้ค่ะ อีกมือหนึ่งเราถือกล้องนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวเทกาว จากเราที่เราคนที่เราคนไว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอใส่กาวสัก จากอันนี้นะคะที่เราใส่กาวเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะก็ใส่หมดเลยนะคะพอดีว่าเนื้อตัวมันของมันเหลวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้มันเข้าเนื้อเดียวกันเลยนะคะ คนคนคนค่ะ คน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 ให้เนื้อ อุ้ยเราขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าเนื้อมันไอ้นี่เกินค่ะ เหนียวหนึบๆนะคะ จะเนื้อสลามที่ได้นะคะ จะเอาเนื้อสลามนะคะที่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราขอคนกับ อันนี้ให้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบีบกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาบีบกันก่อนนะคะ เออ อันนี้ยังนวดไม่ได้นะคะแต่ดีว่าถึงมันจะไม่ติดมือแต่มันก็ยังนวดไม่ได้ค่ะ ใส่น้ำอันนี้เพิ่มนะคะ อุ้ยเราขออภัยด้วยค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ก็ใส่ลงไปเท่านี้นะคะ ใส่กาวเข้าไปเท่านี้ค่ะแล้วเราก็จะเอาไม้ออก ก็จะหยิบขึ้นมานวดนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวสักครู่นวดกันนะคะ